ครั้งนะคะที่เวทีแห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรายังมีโชว์ทำอาหารที่สุดพิเศษให้ทุกท่านได้ชมนะคะ นั่นก็คือโชว์ผัดงอแงค่ะ ชื่อเมนูคุ้นๆไหมคะ ค่ะสำหรับลำดับต่อไปของเรานะคะ จะเป็นการโชว์ทำอาหารจากเชฟกิ๊ก Celebrity Chef นะคะ ในเมนูผัดงอแงค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่เป็นกระแสจากเรื่อง Hunger ค่ะ คิดว่าทุกท่านน่าจะสนใจกันใช่ไหมคะ ค่ะก่อนอื่นขอเรียนเชิญทุกท่านให้อยู่รอบๆบริเวณงานนะคะ สามารถมาชมแล้วก็มานั่งที่หน้าเวทีได้เลยนะคะ ค่ะก็ขณะนี้นะคะเชฟของเราได้พร้อมแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นต่อจากนี้ขอยกเวทีนี้ให้กับเชฟกิ๊กค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ สวัสดีอาจารย์นะครับ แล้วก็ ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะครับศิษย์ปัจจุบันและก็น้องๆทุกคนด้วยนะครับ ผมเชฟกิ๊กกมลชอบดีงามนะครับ เจ้าของร้านเลิศทิพย์นะครับ แล้วก็ร้านกะเพราเผ็ดมาร์คนะครับ เคยแข่งขันนะครับรายการ Top Chef ซีซั่น1นะครับ เชฟเมย์ก็อยู่ด้านหน้านะครับปรบมือเชฟเมย์หน่อยนะครับ อันนี้ได้เชฟเมย์ได้ที่2ซีซั่น1นะฮะนี้ไปแข่งนะครับสนุกสนานมากแล้วก็เป็นแชมป์จากรายการ Iron Chef Thailand นะครับสาขาอาหารจีนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นศิษย์เก่าของดุสิตธานีนะครับผมวันนี้ผัดงอแงรู้สึกว่าซ้ายมือนี่มีนักแสดงมาด้วยใช่ไหมฮะน้องปาร์คนะฮะเดี๋ยวจะมีโชว์ต่อไปด้วยนะครับแต่วันนี้แอบมาขอผัดเพราะว่ามีโอกาสได้ไปสอนนางเอกนะครับผัด wok นะในหนังเรื่องนี้นะครับเพราะชาลีเชฟชาลีเป็นคนให้เราช่วยสอนในเรื่องของอาหารจีนนะครับสำหรับนางเอกนะครับ วันนี้ นำผักงองแงมา แต่บอกตรงว่าไม่เคยกินผักงองแงนะครับเราแกะจากหนังมานะครับ แต่ว่าสอนเทคนิคการผัดให้กับนางเอกไปเนาะวันนี้ผักงองแงนะครับก็จะเป็นผัดสไตล์จีนนะครับเพราะนางเอกเขา เก่งในเรื่องราวของอาหารจีนเนาะราดหน้าผัดซีอิ๊วต่างๆนะครับ วันนี้ผัดงองแงที่เขาบอกเล่ามาในเรื่องก็คือเป็น XO sauce นะครับของ GXO sauce จริงๆมีมันจะเป็นสูตรบ้านใครบ้านมันเนาะก็จะเป็นใส่พวก เครื่องเทศต่างๆนะครับ แล้วก็เป็น dry fish food นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะใส่ลงไปในผัดงองแงด้วยนะครับ ingredient นะครับง่ายๆเลยนะฮะ อันแรกเลยก็จะมีเป็นเส้นใหญ่เนาะเส้นใหญ่เป็นเส้นสลับผัดนะฮะต้องเลือกนิดนึงเพราะว่าเส้นสลับผัดกับเส้นสำหรับลวก ตัวส่วนผสมนะครับ หรือว่าตัวแป้งเขาจะแป้งต่างชนิดกันเนาะก็เลือกเป็นเส้นผัดนะครับ ที่จะเอาเวลาผัดแล้วมันจะไม่ติดกระทะแล้วก็ ไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกระเทียมสับนะครับเต้าหู้นี่เต้าหู้ต้องมีนะครับผักงอแงกุนเชียงนะครับ ตัวไชโป๊สับ dry seafood ของเราจะใช้เป็น2ตัวเป็นปลาหมึกแห้งป่นกับกุ้งแห้งนะครับ แล้วก็จะมี พริกแห้งทอดแล้วก็บดนะครับ น้ำมันหอยซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะมีเต้าเจี้ยวนะครับ เพราะว่า ในส่วนของหนังนะครับบอกว่าจะมีส่วนผสมของเต้าเจี้ยวบดนะครับ แล้วก็เต้าเจี้ยวหมักใส่ลงไปในผัดด้วยนะครับ พร้อมกับซอสพริกแล้วก็ไข่ไก่นะครับ วิธีผัดง่าย ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเร็วนี้เรามีรุ่นน้องนะครับมาช่วยกัน โอเค โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะ คั่วตัวเครื่องก่อนนะครับ ให้เขามีความหอมนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะครับ ไฟเราเปิดแรงสุดเลยนะครับ ปกติผัดเส้นเนาะเราจะใช้วอกผัดวันนี้เรา ประยุกต์มาใช้ induction นะครับสนุกสนานนะฮะตอนนี้ เปิด ให้ร้อนนะครับ อันดับแรกเราใส่กระเทียมลงเล็กน้อยแล้วครับ ลงไปผัด อะไรครับ ขายของเก่งเหรอฮะอ๋อ ตอนนี้มีร้านนะครับของศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ก็เดินไปช้อปปิ้งได้นะครับ หลายหลายร้านร้านเชฟเมย์เอาโบพาสต้ามานะฮะไปชิมได้ ของเชฟกิ๊กวันนี้ก็จะมีเลิศทิพย์กับตัวเลิศพะโลนะฮะไปชิมได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ไปอุดหนุนนะครับ บรรดาศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ศิษย์ปัจจุบันนะครับ หลากหลายร้านเลยนะครับ เราคั่วกระเทียมปุ๊บนะครับ หอมเล็กน้อยนะครับ เรานำไชโป๊สับนะครับ เป็นไชโป๊หวานนะครับ ลงไปคั่ว เปิดไฟให้แรงสุดนะครับ แต่การใช้มือนะครับต้องไวนิดนึงนะครับ นี่ คั่วนะครับ คั่วให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นเล็กน้อยนะครับ เราจะใส่ตัวเต้าหู้แข็งลงไปนะครับ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ พอดีคำนะครับ ครับดูดน้ำมันเติมน้ำมันลงเล็กน้อย นี่ วันนี้นะคะใครที่ยืนอยู่ยังลังเลนะฮะเชิญนั่งได้นะครับ เราไม่เก็บค่านั่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมีแจกนะฮะ ตัวผัดงอแงให้ชิมด้วยนะครับ ใครที่ไม่เคยทานนะฮะแจกฟรีนะครับ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3โอ้โหคนแน่นขนาดด้านบนนะครับ แน่นมาก <laughs> แล้วผัดนะครับ ให้มันหอมนิดนึง เคยกินผัดงอแงหรือยังครับ ยังไม่เคยกินเลยนะครับ วันนี้ได้กินแน่นอน เราจะคั่วให้เขามีกลิ่นหอม เล็กน้อยนะครับ ให้เหลืองเลย ผัดงองแงในเรื่องเขาบอกว่าเป็นผัดอะไรที่กินง่ายๆนะครับแล้วก็ ทำให้ย้อนถึงวัยเด็กนะครับ แล้วก็ทำให้ใครที่ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวผัดมา enjoy กับก๋วยเตี๋ยวผัดมากขึ้นนะครับ วันนี้เราก็นำเสนอในรูปแบบที่ผัดสามารถทำได้ง่าย ๆที่บ้านนะครับ ส่วนผสมแรกมีอะไรครับ กระเทียมไชโป๊สับหวานนะครับ แล้วก็เต้าหู้แข็งเนาะเราคั่วให้หอมก่อน นะครับคั่วให้หอม เอาให้เหลืองเลยครับจะได้กรอบๆนะครับ มันจะได้มี texture เวลาเคี้ยวเนาะ นี่พอเขาเริ่มหอมแล้วนะครับเราจะใส่ไข่ลงไป เราจะคั่วไข่ก่อนนะครับ สูตรนี้นะครับเราไม่ใส่ไข่ทีหลังนะครับเราใส่ไข่ก่อนนะครับเพื่อให้ตัวไข่มัน ร่วนนิดนึงนะครับแล้ว เป็น texture ที่ ไว้ทานกับตัวเส้นนะครับ เราตีไข่ให้เข้ากันกับตัวเครื่องเลยนะครับ ตีให้เขาเข้ากันนะครับแบบนี้ ตีให้เข้ากันนะครับนี่ พอเขาเริ่มร่วนแล้วนะครับเราจะตามลงไปด้วยเส้นผัดของเรานะครับ กลิ่นเริ่มมาแล้วนะฮะ เรายีเขาให้แตกนิดนึงนะครับ แล้วคั่วเขาให้แห้งสนิทนิดนึง เส้นจะได้ไม่แฉะนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวไชโป๊หวานสับนะครับตัวเต้าหู้แล้วก็ตัวกระเทียมนะครับรวมถึงไข่ไก่ที่เราผัดรวมกันนะครับเริ่มเนียนเป็นเนื้อเดียวแล้วนะครับเข้ากัน นี่นะครับ เชฟเมย์เรามาล่อนหน่อยไหมฮะ <laughs> ปกติล่อนเก่งไหมครับล่อนเก่งบ้างนะฮะ <laughs> ตอนนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราตามไปด้วยเส้นใหญ่นะนี่เส้นใหญ่ผัดลงไปเลย แบบนี้นะครับเส้นใหญ่ของเรา ยีเส้นใหญ่นะครับให้กระจายทั่วกัน พอเส้นใหญ่กระจายทั่วเสร็จปุ๊บนะครับความร้อนเริ่มเล็กน้อยนะครับเราใส่ตัวเต้าเจี้ยวหมักลงไปนะครับตัวนี้จะเป็นเต้าเจี้ยวที่นำไปหมักเพิ่มนะครับแล้วก็บดอีกนิดหนึ่งนะครับ ใส่เล็กน้อยนะครับเพื่อให้เขาเคลือบเส้นแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับตัวติดที่ตัวเส้น เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เราผัดไปเรื่อยๆนะครับเส้นเขาจะเปลี่ยนสีนะครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้สีขาวอยู่เดี๋ยวเคลือบก็จะกลายเป็นสีบราวน์เป็นสีน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ จริงๆแล้วถ้าโดนตัวกระทะวอกแล้วก็ตัวไฟแรงๆนะครับมันจะเกิดคาราเมลไลซ์ความไหม้นะครับแล้วก็จะมีกลิ่นหอมพิเศษขึ้นมา แต่ตอนนี้เราก็ใช้ induction ไปนะครับ ตอนนี้คั่วนะครับ สำคัญนะครับที่สุดของการผัดเส้นก็คือการคั่วนั่นเองนะครับคั่วให้เส้นเขามีความกลมกล่อมแล้วก็มีกลิ่นที่หอมชัดเจนขึ้น ตอนนี้นะครับเส้นเราเริ่ม มีกลิ่นที่หอมขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมฮะเส้นเริ่มเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับมีสีที่เป็นสีน้ำตาลขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราใส่ซอสพริกเพิ่มเล็กน้อยนะครับให้เขามีสีสันนะครับแล้วก็ตัว รสชาติที่ เผ็ดปลายนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเส้นผัด อาหารจีนเป็นไงฮะมันมีความเลี่ยนเนาะเราใส่พริกไปนิดนึงนะครับเพื่อให้เขา ตัดเลี่ยนแล้วก็สามารถทานตัวเส้นได้มากขึ้นนั่นเอง ใส่ตัวพริกแห้งคั่วแล้วก็บดอีกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าใน XO ซอสของสูตรจีนนะครับจะมีตัวพริกแห้งใส่ลงไปด้วยนะครับ เราใส่ตัวพริกแห้งเล็กน้อย ลงไปนะครับ ตอนนี้ฮะสีเราเริ่มสวยงามนะครับ เราปรุงรสตัดความกลมกล่อมด้วยน้ำตาลทราย เล็กน้อยนะครับลงไป ปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนะครับหรือว่าซอสหอยนางรมนะครับลงไปเล็กน้อย ซอสปรุงรสนะครับ เราใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่า เราใส่เต้าเจี้ยวไปแล้วเนาะเต้าเจี้ยวมีความเค็ม นะครับ ปรุงเพิ่มแล้วผัด ให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้นะฮะเส้นเริ่มเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วนะครับ เป็นฮะสีสันเริ่มสวยงามขึ้นนะครับ กลิ่นเริ่มดีขึ้นตอนนี้ ทำอาหารทุกครั้งนะครับเราต้องชิมเล็กน้อยนะครับเพราะว่า อาหารจีนหรืออาหารผัดเนาะรสชาติมันจะเปลี่ยนไปในเรื่องของอุณหภูมินะครับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปรสชาติก็จะเปลี่ยนไปนะครับดังนั้น ทุกครั้งก่อนเสิร์ฟเราต้องชิมเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มตัวน้ำตาลลงไปเล็กน้อย เราคั่วเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับ ให้สีก็สวยงามขึ้น ตอนนี้นะครับสีสันเริ่มสวยงามนะครับ เราจะตามด้วย ตัวกุ้งแห้ง นะครับที่เรานำไปรวนในน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไป เพราะ XO ซอสเราจะประกอบด้วยกุ้งแห้งแล้วก็ปลาหมึกแห้งด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการคั่วให้เขาหอมนะครับขาดไม่ได้คือกุนเชียงครับเราใส่ลงไปเลยนะครับ จุกแบบนี้ เป็นไงฮะ ดูน่ารับประทานขึ้นมาทันทีแล้ว ต่อไปจบท้ายด้วยตัวต้นหอมซอยนะครับ โอเค ขออนุญาตชิมตอนสุดท้ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วครับผัดงอแงก็จะเป็นสีสันแบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราทำแจกกันนะครับ นี่ เราชิมเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามีแจกทุกท่านเลยนะครับตอนนี้โอ้โหเตรียมมาเยอะอยู่เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราเอาผสมลงไปเลย ว่า นี่นะครับผัดงอแงของเราก็ สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย โอเคนะครับ เดี๋ยวเชิญนะครับ ตักงอแงแจกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผัดงอแงของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแจกด้านล่างนะครับ ใครที่อยากชิมยกมือนะฮะมีไหมฮะ ไม่มีเลยอ๋อมีนะ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมจอยเป็นความสนุกกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นเชฟนะครับ อยากจะเรียนเชฟนะครับ ก็สนใจก็สอบถามได้ที่Dusit Thani College นะฮะหรือว่าตัว Cordon Bleu ด้วยนะครับ วันนี้ก็บอกบูธนะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ เป็นเพิ่มแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆนะครับยุคปัจจุบันด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการเรียนนะครับ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
นะครับก็ขอเสียงปรบมือให้เชฟกิ๊กด้วยนะครับผม โอ้วันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณเชฟกิ๊กอีกครั้งนะคะ กับเมนูที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะวันนี้ แต่ว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่าเมนูจาก Hunger นะคะยังไม่จบเท่านี้ค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งเมนูแสนพิเศษนะคะ จากนักแสดงเรื่อง Hunger ด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงอดใจรอกันสักครู่นะคะ